อ่างเก็บน้ำเขาเต่าค่ะ วันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 นะทุกคน เป็นอ่างเก็บน้ำ ที่แรกของ โครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่ทำร่วมกับ แล้วก็ท่านก็เสด็จ มาร่วมกิจกรรมกับชาวบ้าน เขาเต่า ตรงนั้นจะเป็นพระพลา ที่ประทับกลางน้ำนะคะ ที่ท่านจะเสด็จมา ร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านที่นี่มาชมการแข่งขัน เรือยาวค่ะ อ่างเก็บน้ำที่ ช่วย นะคะ เก็บน้ำจืด ไว้ในช่วงที่แบบว่ามี ฤดูแล้งนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ แสงแดดอุ่นๆนะคะ ลมพัดเย็นๆ เป็นช่วงแบบว่ายังไงอะ ช่วงฤดูหนาวเนาะยังเรียกว่าฤดูหนาว แล้วก็รายล้อมไปด้วยภูเขานะคะทุกคน รายล้อมไปด้วยภูเขา และทะเลค่ะ รายล้อมไปด้วยภูเขาและทะเลค่ะ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะคะที่ ดึงน้ำจากทะเลเข้ามานะคะ โอ้ยบัวสวยมากเลยอ่ะทุกคน ไหน เดินแบบหิวใจมาก โน่นอ่างเก็บน้ำ อุ้ยสวยอ่ะ เห็นไหม สวยสวยอ่ะทุกคน เดินเล่นนะ เดินเล่น <coughs> รอบอ่างเก็บน้ำนี่ก็ประมาณ2 กิโลกว่าๆนะคะ2 กิโลกว่าๆ ที่ผ่านมาเคยเดินประมาณว่า ช่วงเย็นนะคะ แต่วันนี้มาแบบ กลางวันนะคะ เพราะว่า จะได้แบบว่า ทำภารกิจตัวเองตอนเช้าให้เสร็จสิ้น แล้วก็ มีเวลาก็มาเดินเล่น ไม่ช่วยอ่ะ นี่ดอกบัว อันนี้ดอกบัวกับ ถุงพลาสติก <laughs> เขาไม่ดีนะ งั้นเราก็ไม่ถ่าย เราข้ามเลยแล้วกัน ตรงนี้เป็น ศาลเจ้าพ่อ ของวัดถ้ำเขาเต่านะคะ เป็นโรงเจ สาธุสาธุสาธุ สักการะ ตรงนี้จะเป็นทางเดินลงไปที่วัดถ้ำเขาเต่านะคะ เลาะรอบริมถ้ำ ริมเขาเนาะได้ด้วย ถือว่าพามาเที่ยวในความเห็นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ออกสู่ทะเลได้นะคะ วัดถ้ำเขาเต่า น้ำเข้ามาทางนี้ตืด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  ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เหมือนเป็นเขื่อนเนาะ ปลาเยอะว่ะ ดักน้ำ ดักน้ำจากสองฝั่ง น้ำทะเล โอเค ถ้าลงจากตรงนี้นะทุกคนก็เดินเลาะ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 ไปข้างล่าง แล้วก็ไปขึ้นตรงนั้นได้เลยนะ ตรงหน้าวัดอะค่ะ แล้วก็เดินเลาะเป็นทางทำทางเดินเลียบไปตลอดสำหรับ ชม ทะเล อุ้ยขายในนี้ด้วยงานฝีมือค่ะสวยอะทุกคน อ๋อเดี๋ยวจะมีอะไรนะ วาเลนไทน์ coming soon ใช่ไหมเนี่ย เตรียมรับวาเลนไทน์เลยใช่ไหมดอกกุหลาบ <laughs> สวยเลย
ดอกกุหลาบเหลือแค่นี้ละค่ะ หมดแล้วทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ค่ะ
สวยสวยสวย
งาน handmade ทั้งหมดเลยค่ะ
ทำเองปะ โอ้เยี่ยมมากโอ้ดีจังเลย เออเออดีจังเลยดีจังเลยทำไปขายไปเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเคค่ะ ใครมาเที่ยวก็แวะนะคะทุกคน <laughs> มีของกินของฝากของขายนะคะ นี่ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ขึ้นชื่อของหัวหินค่ะ มีของฝากด้วย พวก อาหารทะเลนะคะ ใครสนใจ ก็ชาวบ้านเนาะแถวนี้เขาก็ มีอยู่ไม่กี่ร้านนะคะ เอ๊ะวันนี้ยังไงเนี่ยเราเดินออกกำลังกายแบบว่า business มากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวลงเดินทางนี้ดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะพาทุกคน ไปเที่ยวซะมากกว่าจะมาเดิน ออกกำลังกายซะละ หลวงพ่อออกมากินอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โรงพยาบาลรพสตนะคะข้างในเป็น โรงแรมค่ะบลูเวฟนะคะ เดี๋ยวเดินออกกำลังกาย กันดีกว่า อ่างเก็บน้ำเขาเต่า ลมเย็นสบายมากทุกคน วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีนะ <laughs> ทักทายกับฟ้าลงฟ้าลั่ง โอ้วิวดีอ่ะข้างหลังอ่ะ ภูเขาล้อมรอบ เขาเดินได้2รอบแล้วนะคนนี้ <laughs> ที่ฉัน1รอบยังไม่ถ้วนเลย <laughs> ฝรั่งคนเมื่อกี้เราเจอตรงขอบนู้นนะ นี่เขามา1ขอบแล้วแสดงว่า เขาน็อกรอบฉันไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ฉันได้ครึ่งทางเขาได้หนึ่งรอบ ไม่เป็นไรนะเราพาเพื่อนๆเดินเที่ยว เพราะว่าไม่ได้มาเดินสักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆเลยเป็นปีๆเลยเนี่ย ได้แค่แบบ ขับรถผ่านแต่ไม่ได้เดินออกกำลังกาย ตรงนี้คือพระพลาที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ที่ เวลาท่าน มาที่หัวหินท่านก็จะมาร่วมกิจกรรมเนาะแข่งขันเรือยาวนะคะในอ่างเก็บน้ำเขาเต่านี้นะคะ เมื่อก่อนนี้จะมี เล่นว่าวด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ พลับพลาในหลวงรัชกาลที่9สวยนะทุกคน บรรยากาศ อ๋อมีคนมา ทำความสะอาดด้วย ไม่ใช่ของเทศบาลหรอกเนาะ กลุ่มจิตอาสาทั้งหลาย มาจากที่ไหนคะเนี่ย มาจากที่ไหนมาก่อน อ๋อที่ทำงานกันตรงอ๋อโอเค อ๋อ โครงการสุภาลัย เขามาสร้าง โครงการสุภาลัย อันนี้ประวัติเนาะ อ๋อ นี่ตั้งแต่ตอน ลอยกระทงลงกระทอยเนาะ <coughs> สวยไหม สวยเนาะ
ตัวเล็กอันนั้นคือเขาทำไว้อะไร
อืม เอาลมพัดหรือเปล่าต้องมายืนบังลม เอ๊ สวย อ๋อฟ้าฟ้าอยู่ตรงกลางด้วย อันนี้หมุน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 อยู่รอบๆมันทุกคน เดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นคลิปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เย้ โอเค เราจะไปจบที่ในหลวงรัชกาลที่9ตรง รูป พระบรมรูปท่านดีกว่านะ ตรงนี้เป็นจุดที่ เทศบาลหัวหินใช้สำหรับ เป็นจุดลอยกระทงนะคะ เนี่ยศาลากลางน้ำเอ้ยศาลาที่ยื่นๆลงไปตรงเนี้ย ก็จะให้ชาวบ้าน นักท่องเที่ยวเนาะ ไปลอยกระทง ขอบๆอ่ะเขาก็จะทำ เหมือน ทางลาดลงมานะคะแต่ตอนนี้ไม่มี เทศกาลเขาก็รื้อออกไป สวัสดีค่ะ นี่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ท่านยังอยู่เนาะยังอยู่กับชาวหัวหินยังอยู่กับคนไทย อยู่ที่นี่ โอเคค่ะทุกคน Happy time ค่ะ อ่างเก็บน้ำเขาเต่าหัวหินนะคะ เย้ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยว จะหยุดยังไงเนาะหยุดไม่เป็นอีก ประจำเลย เอ้